พาไปดูที่เกาหลีฮะ เกาหลี บี ที ซี และคริปโตนะครับ ถูกนำมาใช้เป็นสมรภูมิรบเรียบร้อยแล้วในการเลือกตั้งของเกาหลีใต้นะ วันที่ สิบ เมษายนนะครับ ผมไล่ไปทีละพรรคนะ สองพรรค พรรคเดิมนะครับ President ยูน ยุนซอกโย ล่าสุดนะมีการ delay ฮะ นี่ฮะ ประกาศ delay a digital asset tax นะฮะ นี่ฮะ กลัวจะได้คะแนนน้อย delay แผนการขึ้นภาษี digital asset คล้ายๆประเทศเราเหมือนกันนะ มีการ waive นู่น waive นี่นะฮะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยพรรคเดโมแครตหรือประชาธิปไตยเนี่ยมีการออกมาบอกด้วยนะว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยยังจะยกเลิกกฎที่ห้ามนักลงทุนเนี่ยไปซื้อผลิตภัณฑ์พวกคริปโตเคอเรนซีของสหรัฐอเมริกา ในที่นี้เนี่ยมันก็หมายถึง Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั่นแหละ ตอนนี้ยังห้ามไม่ให้ซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ อยู่ แต่ว่าถ้าชนะการเลือกตั้งอาจจะอนุญาตให้ไปซื้อข้างนอกได้อะไรแบบนี้นะฮะ ก็เอาว่ากันไป ตอนช่วงนี้ก็ทุกๆอย่างเนี่ยมันถูกหยิบมาเป็นแคมเปญการหาเสียงคุณก็รู้แล้วนะ แสดงว่าคริปโตเนี่ยมันเริ่มอยู่ในกระแสความสนใจของคนแบบระดับแมสแล้วนะ แม้งั้นการเลือกตั้งยังต้องหยิบมันมาพูดถึงเลยนะครับ